สบายดีพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับนางช่องผู้สาวฝั่งของเนาะมื้อนี้นางสิพาพี่น้องมาเฮ็ดขนมชั้นเนาะหรือว่าข้าวปาดเนาะบ้านเฮาก็สิเอิ้นว่าข้าวปาดก็มาเบิ่งส่วนผสมกันเลยพี่น้อง อันนี้ก็เป็นแป้งมันเนาะแป้งมันสำปะหลังหรือว่าแป้งสิงคโปร์เนาะบ้านเฮาเอิ้นแป้งสิงคโปร์แล้วก็แป้งข้าวเจ้า แล้วก็น้ำตาลทราย หัวกะทิน้ำสะอาดเนาะแล้วก็มีใบเตย แล้วก็สีผสมอาหารเนาะ อันนี้นางใส่เป็นสีชมพูเนาะสำหรับอ่าตอนต่อไปเฮาก็สิอันเอาน้ำเปล่าแล้วก็น้ำตาลเนาะไปต้มเฮ็ดน้ำเชื่อมกันเนาะพี่น้อง มาบัดนี้พี่น้องข้างหม้อแล้วก็ใส่น้ำลงไป ก็ใส่ใบเตยลงไปต้มเนาะ ต้มให้น้ำผดซื่อๆเด้อพี่น้องผดแล้วก็ปิดไฟบาดนี้ แล้วก็เอาเตยออก แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็คนให้น้ำตาลละลาย พี่น้องน้ำตาลละลายแล้วก็ถือว่าน้ำเชื่อมเฮาเป็นอันใส่ได้เนาะบัดนี้เฮาก็ไปเฮ็ดขั้นตอนต่อไปกันเลย บัดนี้ก็มาทำในส่วนของแป้งกันเนาะพี่น้อง ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปกับแป้งมันลงไป แล้วก็ผสมให้เข้ากันเนาะ บัดนี้เราก็สิใส่หัวกะทิลงไปเนาะพี่น้อง ค่อยๆใส่เด้อ ก็คนให้แป้งละลายเด้อพี่น้อง พอแป้งละลายแล้วเราก็ใส่น้ำเชื่อมลงไปเด้อพี่น้อง หรือว่าน้ำเชื่อม ก็คนให้เข้ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ โอเค บาดนี้เราก็สิทำการกรองแป้งเนาะ เรากรองเอาเศษแป้งออกเนาะ บางอันก็ยังบ่ทันได้ละลายเห็นบ่นี่ เรากรองแล้วบาดนี้เราก็มาแบ่งแป้งเนาะ เป็นสองส่วนเนาะพี่น้อง แบ่งให้ครึ่งกันเด้อ อีกอันหนึ่งก็นางสิใส่สีอันชมพูเนาะ ใส่สีผสมอาหารลงไป ใส่ฟ้าหนึ่งเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง ถ้าไผมักเค็มก็เพิ่มเอาได้เนาะตามสี อันนี้สีชมพูเฮาเนาะ โอเค บาดนี้เฮากะสีไปหยอดกันเลย เด้อพี่น้องก่อนเฮานึ่งเนาะ มื้อนี้นางสิใส่พิมพ์เค้กเนาะกะเอาน้ำมันทาพิมพ์ก่อนเด้อพี่น้อง ทาทางอันทางพื้นแล้วก็ทางข้างเนาะ เด้อพี่น้อง บัดนี้เฮาก็นำพิมพ์เฮามานึ่งก่อนเนาะห้านาที หลังจากที่ทาน้ำมันแล้วเฮาก็นึ่งพิมพ์ห้านาทีเด้อ เด้อพี่น้อง หลังจากเฮานึ่งพิมพ์ครบเวลาแล้วเนาะห้านาทีเฮาก็สิมาเทขนมชั้นแรกเฮา ก็สินึ่งต่อห้านาทีเนาะ เด้อพี่น้องครบเวลาแล้วเนาะเฮาก็สิมาหยอดสีขาวเด้อบาด ซึ่งข่อยมันเอียงเด้อพี่น้อง <laughs> สั้นมันอาจสิบ่งามปานใดก็อย่ามันเนาะก็นึ่งต่อห้านาที อันนี้สั้นสุดท้ายเลยเด้อพี่น้อง ถ้าหนึ่งสั้นสุดท้ายครบเวลาแล้วก็หนึ่งต่ออีกประมาณสิบห้าสิบห้านาทีเด้อแล้วแต่ถาดขนมหรือว่าสั้นขนมของถ่านเนาะเฮาก็สิหนึ่งต่อไปบาดนี้บัดแล้วจังมาเบิ่งตอนมันสุกเนาะ นี่เด้อพี่น้อง อันนี้คือสุกแล้วเนาะนี่ บาดนี้เฮาก็สิยกออกแต่หม้อเนาะเอามาอันปะไว้ให้ขนมเย็นก่อนเนาะพี่น้องจังตัดได้ นี่เด้อพี่น้องหลังจากเฮาปะให้ขนมเฮาเย็นเนาะบัดนี้เฮาก็สิมาเอาออกจากพิมพ์นี่เห็นบ่ ก็สิหลุดออกง่ายๆเลยเด้อพี่น้อง บ่ติดเด้อเฮาก็สิเอาออกเนาะบัดนี้พี่น้อง เห็นบ่ พับได้นุ่มยืดหยุ่นตัดให้เบิ่งเด้อบัดนี้ อันนี้ให้เบิ่งเด้อ เห็นบ่สั้นเป็นสั้นไผสั้นมันได้นี่ เห็นบ่ อืม นุ่มหอมพี่น้องเอ้ยหอมใบเตยได้นี่ อย่าลืมเด้อพี่น้องก่อนตัดเราต้องเอาน้ำมันทามีดก่อนเด้อพี่น้องเด้อขนมเราจังบ่ติดมีดเนาะ นี่ สิตัดยาวๆแบบบ้านเฮาแล้วก็สิเฮ็ดเป็นลูกเต๋าเนาะ นี่เด้อพี่น้องอันนี้ก็เป็นหน้าตาข้าวหนมชั้นของนางเนาะหรือว่าข้าวปาดสมัยตะกี้นางก็เอิ้นข้าวปาดได้อยู่บ้านเฮาแต่อยู่ไทยก็เอิ้นขนมชั้นเนาะแซ่บพี่น้องเอ้ยหอมใบเตยนุ่มแป้งก็นุ่มแซ่บอีหลีอร่อยรับรองเลยสูตรนี้เนาะถ้าใครอยากเฮ็ดก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเดี๋ยวนางสิจดสูตรไว้ให้อยู่ใต้คลิปเนาะเข้าไปเบิ่งเอาเด้อส่วนรายละเอียดก็ได้โอเคสำหรับคลิปนี้นางก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องมื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะสำหรับมื้อนี้ก็บ๊ายบายสบายดี